ทุกคนครับฟังคิงเล่ารู้ครบจบที่นี่ รู้จักผีเปรตกันไหมครับ วันนี้ผมไม่ได้จะเล่าเรื่องงมงายนะ แต่มันมีประเด็นว่ามีคนไปเจอรูปปั้นผีเปรตที่วัดดังแห่งหนึ่งแถบภาคเหนือ แล้วบางคนมองไปมองมาบอกอุ้ยทำไมปั้นหน้าคล้ายสองลุงเลย ไม่รู้เหมือนกันว่าลุงไหนอ่ะแต่กำลังเป็นประเด็นเป็นกระแสเลยครับ จริงๆแล้วผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินตำนาน หรือว่ามีผู้เฒ่าผู้แก่ผู้ใหญ่เล่าให้ฟังเกี่ยวกับตำนานผีเปรตใช่ไหมฮะเพื่อต้องการจะบอกให้เราเนี่ยเป็นคนที่คิดดีพูดดีทำดีอย่าทำชั่วทำไม่ดีนะเดี๋ยวตายไปกลายเป็นเปรต ปรากฏว่าตอนนี้กลายเป็นกระแสดังก็เลยไปตามหาความจริงเรื่องนี้กันหน่อยว่าจริงๆมีคนตั้งใจจะปั้นผีเปรตหน้าคล้ายสองลุงเขาจริงหรือเปล่าเนี่ย ไปที่วัดนี้ครับวัดพระธาตุจอมแจ้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ครับทางเข้าวัดก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ แล้วก็มีป่าบรรยากาศภายในวัดก็จะร่มรื่นแบบนี้ครับมีพระธาตุมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่เลย ทีนี้ครับมีรูปปั้นผีเปรตเรียงกันสิบหกตัวอยู่แถวหลังวัดเป็นรูปปั้นแบบปูนปั้นนะฮะ เออพอไปนับดูแล้วสังเกตดูรูปปั้นตัวที่หกตัวที่เจ็ดหืม นี่จงใจปั้นหน้าคล้ายกับลุงคนไหนหรือเปล่าเนี่ยคนเขาไปเพ่งไปดูฮะได้เจอเจ้าอาวาสท่านก็เลยเล่าให้ฟังบอกว่าจริงๆแล้วคุณโยมมันเป็นแบบนี้นะที่วัดเนี่ยมีรูปปั้นผีเปรตเนี่ยประมาณสักสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบปีแล้วปั้นมานานแล้ว แล้วช่วงที่ผ่านมาเมื่อต้นเดือนพฤษภาคมเนี่ยเพิ่งจะมีการทาสีใหม่ จริงๆเนี่ยเปรตแต่ละตัวจะมีชื่อติดแต่ตอนนี้ยังไม่ได้เอาป้ายชื่อมาติดให้เหมือนเดิมเพราะรอให้สีแห้งก่อน บางคนเข้ามาที่วัดมาเห็นก็เลยเกิดจินตนาการแล้วก็ไปทักเอาว่าอ้าวหน้าคล้ายลุงคนนั้นหน้าคล้ายลุงคนนี้พี่คนนู้นน้องคนนี้อะไรแบบนี้เป็นจินตนาการไม่ได้มีเจตนาจะปั้นให้หน้าเหมือนกับลุงคนไหนเลยนี่นะฮะเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งก็จะเอาป้ายมาติดเหมือนเดิมแล้วแล้วนอกจากรูปปั้นผีเปรตที่ยืนเดี่ยวๆเรียงกันแบบนี้ทั้งชายและหญิงเนี่ยจริงๆแล้วมีรูปปั้นผีเปรตแบบอื่นๆอีกด้วยนะเพื่อเป็นการย้ำเตือนใจชาวพุทธเวลาเข้ามาในวัดให้คิดดีพูดดีทำดีอย่าทำชั่วทำบาปเจ้าอาวาสก็ชี้แจงแบบนี้ครับลองดูแล้วเป็นยังไงกันครับเนี่ยเอ๊ะ หน้าเหมือนจริงๆเหรอ ไม่มั่นใจเลยลองคอมเมนต์กันหน่อยก็แล้วกันครับ อ่ะอันนี้ก็คือเรื่องราวที่เอามาอัปเดตให้ฟังในวันนี้ครับ